เจาะลึกแบบผ่าดวงเค้นทุกจุดบอกทุกอย่างที่คุณอยากรู้ คลิปนี้ไม่ใช่แค่คำทำนายธรรมดาแต่เป็นคำทำนายที่อาจพลิกผันชีวิตคุณ ไปตลอดกาลโดยเฉพาะสำหรับชาวลัคนาราศีตุลที่กำลังเดินทางเข้าสู่ครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างเต็มตัวหากคุณกำลังเผชิญกับทางแยกของชีวิตสับสนกับเรื่องเงินงานความรักหรือแม้แต่เป้าหมายบางอย่างที่ดูเหมือนจะไกลออกไปเรื่อยๆคลิปนี้อาจเป็นคำตอบที่คุณกำลังเฝ้ารอ เพราะสิ่งที่กำลังจะเล่าต่อไปนี้ไม่ใช่แค่คำพยากรณ์ธรรมดาธรรมดาที่พูดแล้ว ก็ผ่านไปแต่คือการเปิดทุกแง่มุมของพลังจักรวาลที่ส่งผลกับลัคนาของคุณแบบตรงๆคำต่อคำตีแผ่ให้เห็นว่าดาวไหนให้คุณดาวไหนให้โทษมีแรงหนุนตรงไหนและอะไรที่ต้องระวังให้มากที่สุด ทั้งเรื่องเงินงานโชคลาภสุขภาพความสัมพันธ์และพลังชีวิตของคุณที่ซ่อนอยู่ภายในคำแนะนำต่างๆในคลิปนี้จะช่วยให้คุณ เตรียมใจเตรียมตัวและเตรียมรับมือกับสิ่งที่กำลังจะเปลี่ยนไปไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณหวังไว้หรือแม้แต่สิ่งที่คุณไม่เคยคิดว่าจะเกิดขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับชาวลัคนาราศีตุลครึ่งปีแรก อาจเต็มไปด้วยบทเรียนความสับสน หรือสถานการณ์ที่ดูเหมือนจะวนลูปอยู่กับที่แต่ครึ่งปีหลังนี้คือเวลาที่ดาวเปลี่ยนฟ้าเปลี่ยน และพลังงานใหม่ กำลังค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าหาคุณบางคนจะพบทางออกที่รอคอยบางคนจะเจอโอกาสใหม่ ที่ไม่เคยคิดว่าจะได้และบางคนอาจตัดสินใจครั้งใหญ่ ในชีวิตที่เปลี่ยนเส้นทางไปเลย สิ่งที่คุณต้องรู้ก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มีพลังสะสมที่ค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆเหมือนฟ้าค่อยๆเปิดเส้นทางเริ่มมีแสงสว่างและครึ่งปีหลังนี้แหละคือจังหวะที่คุณต้องกล้าเดินกล้าตัดสินใจและกล้าเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง คำทำนายที่กำลังจะได้ฟังต่อจากนี้จะพาคุณเดินทางผ่านจักรวาลแห่งดวงดาวผ่านลึกเข้าไปในแก่นแท้ของชะตาชีวิต ไม่ใช่แค่บอกว่าคุณจะเป็นอย่างไรแต่จะช่วยให้คุณเข้าใจว่าทำไมสิ่งเหล่านั้นถึงเกิดขึ้นและจะต้องทำยังไงถึงจะเปลี่ยนชะตาจากฟ้าให้กลายเป็นโชคชะตาที่คุณเลือกเอง เราจะพูดถึงช่วงเวลาทองของคุณโอกาสเรื่องงานเงินและโชคลาภที่กำลังจะมาถึงคนที่กำลังหางานมีเป้าหมายใหม่ หรือกำลังรอคอยการปรับเปลี่ยนในชีวิตมีแนวโน้มสูงที่จะเจอ ประตูแห่งโอกาสเปิดออกต่อหน้าแบบไม่ทันตั้งตัวสิ่งที่เคยพยายามแล้วเงียบจะเริ่มมีสัญญาณตอบกลับสิ่งที่เคยยื้อจะเริ่มขยับหากคุณรู้จังหวะรู้เวลาและวางแผนอย่างถูกต้อง ในเรื่องของการเงินจะมีจุดที่คุณสามารถปิดจุดรั่วและขยายรายรับได้จริงจัง โดยเฉพาะในช่วงปลายไตรมาสที่สามไปจนถึงปลายปีโชคลาภก็มีพลังแรงสนับสนุนเช่นกันบางท่านอาจได้เงินก้อนแบบฟลุกๆหรือมีคนยื่นโอกาสที่มาพร้อมผลตอบแทนที่คุ้มค่าแบบที่ไม่คาดคิดมาก่อน ส่วนในเรื่องของพลังใจและสุขภาพอยากให้คุณจับตาเรื่อง ความสมดุล ให้ดีเพราะความเครียดความเหนื่อยล้าหรือความคาดหวังที่มากเกินไปอาจส่งผลย้อนกลับต่อร่างกายและสภาพจิตใจได้อย่างรุนแรงระวังอาการล้าสะสม จากการกดดันตัวเองหรือใช้พลังเกินกำลังจงรู้จักหยุดรู้จักพักและให้เวลากับตัวเองมากขึ้น อย่าลืมว่า ชีวิตไม่ใช่การแข่งขันกับใครแต่คือการค้นพบจังหวะของตัวเอง และในช่วงครึ่งปีหลังนี้ดวงของคุณจะเริ่มเข้าสู่จังหวะที่ความเงียบสงบจะกลายเป็นพลังอันยิ่งใหญ่ ถ้าคุณเข้าใจตัวเองจริง ฮ่าฮ่า และที่สำคัญมากที่สุดคือ อย่าเพิ่งกดออกจากคลิปนี้ก่อนเพราะท้ายคลิปเราจะมีเคล็ดลับพิเศษ ในการเสริมดวงชะตาสำหรับชาวลัคนาราศีตุล โดยเฉพาะเป็นเคล็ดลับที่คุณสามารถนำไปปรับใช้ได้ทันทีในชีวิตประจำวันทั้งเพื่อหนุนโชคเปิดทางการเงิน หรือแม้แต่ปรับพลังในบ้านและตัวคุณเองให้สอดรับกับดวงดาวอย่างกลมกลืนมากที่สุด เพราะฉะนั้นขอให้คุณฟังให้จบฟังด้วยใจที่เปิดพร้อมรับและเชื่อในศักยภาพของตัวเอง เพราะทุกคำ ที่ได้ยินอาจไม่ใช่แค่คำทำนายแต่มันอาจคือ เสียงจากจักรวาลที่ต้องการบอกอะไรบางอย่างกับคุณอย่างจริงจัง และหากคุณได้รับพลังหรือแง่มุมดีๆจากคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเราไว้และคอมเมนต์ใต้คลิปว่า ข้าพเจ้าน้อมรับคำทำนาย เพื่อเป็นการประกาศเจตจำนงว่าคุณพร้อมจะเปิดรับสิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิตและเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ในครึ่งหลังของปีนี้ ขอให้คุณรับฟังด้วยหัวใจและพบพลังแห่งโชคชะตาที่กำลังรออยู่ข้างหน้า ดวงด้านการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุล เรียกได้ว่าวินาทีทองของชีวิต ด้านการเงินและโชคลาภของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ดวงคุณกำลังเข้าสู่จังหวะที่ดาวแห่งโชคลาภดวงแห่งการปลดปล่อยดวงดาวที่เคยปิดโอกาสเริ่มเคลื่อนตัวออกไปและพลังใหม่ๆกำลังหลั่งไหลเข้ามาเสมือนประตูทองคำที่เปิดกว้างออกทีละบาน บอกได้เลยว่าดวงของคุณตอนนี้กำลังเข้าเกณฑ์แห่งโชคลาภขั้นสุด พลังงานที่คุณถืออยู่ในมือไม่ใช่เพียงแรงสนับสนุนจากดาวศุภเคราะห์เท่านั้นแต่ยังมีแรงหนุนพิเศษจากจังหวะพฤหัสบดีและพลังของราหูที่เคลื่อนตัวอย่างชัดเจน ทำให้เกิดคลื่นแม่เหล็กดึงดูดโอกาสความมั่งคั่งและความเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีแบบที่หลายคนอาจต้องอิจฉา สำหรับเรื่องการเงินนี่คือช่วงเวลาที่คุณจะเริ่มเห็นผลจากความอดทนที่ผ่านมาทั้งหมดเงินที่เคยรั่วจะหยุดรั่วรายจ่ายที่ควบคุมไม่ได้จะเริ่มควบคุมได้รายได้ที่เคยนิ่งจะเริ่มพุ่งและที่สำคัญที่สุดคือคุณจะเริ่มมีเงินเข้ามาโดยไม่ต้องเหนื่อยเท่ากับช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะในช่วงเดือนสิงหาคมถึงพฤศจิกายนดาวการเงินของคุณจะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า ทับโชค หมายความว่าใครที่ลงทุนอะไรไว้ก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในหุ้นการทำธุรกิจการเจรจาทางการเงิน หรือแม้แต่การเปิดโปรเจกต์ใหม่ๆโอกาสในการแตกยอดงอกงามมีสูงมาก รายได้จากหลายทางจะไหลเข้ามาพร้อมกันแบบไม่ขาดสาย และหลายคนจะต้องตื่นเต้นกับยอดที่เกินความคาดหมาย สิ่งที่น่าสนใจคือดวงโชคลาภของคุณในช่วงนี้ไม่ได้มาแบบเบาบางแต่มาแบบหนักแน่นฟ้ากำลังเปิดทางและเหมือนมีพลังลี้ลับหนุนหลังอยู่ไม่ห่างสำหรับคนที่เคยคิดว่าฉันไม่เคยถูกหวยไม่เคยมีโชคแบบคนอื่น จงลืมความเชื่อนั้นไปได้เลยเพราะปีนี้ดวงโชคของคุณเปลี่ยนไปแล้ว มีเกณฑ์จะได้ลาภแบบไม่คาดคิดได้รับของมีค่าได้รับเงินพิเศษ หรือมีโอกาสถูกรางวัลจากสิ่งเล็กๆที่คุณทำ ด้วยความบริสุทธิ์ใจบางคนแค่ช่วยเหลือคนอื่น โดยไม่หวังผลกลับได้ผลตอบแทนเป็นเงินหรือมีคนหยิบยื่นโอกาสทางการเงินให้แบบไม่ต้องร้องขอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับคนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายงานบริการงานออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับคนหมู่มาก ต้องบอกเลยว่า น้ำขึ้นให้รีบตัก เพราะช่วงเวลานี้คือช่วงที่ลูกค้าเข้ามาแบบต่อเนื่องรายได้พุ่งเท่ากับที่ใจคุณต้องการและการพูดของคุณจะกลายเป็นพลังงานดึงดูดทรัพย์คนพูดแล้วคนเชื่อคนขายแล้วคนซื้อแม้จะขายของธรรมดาก็จะดูน่าซื้อขึ้นทันตา หลายคนที่กำลังลังเลจะลงทุนหรือเปิดกิจการของตัวเองขอบอกเลยว่านี่คือเวลาทองถ้าเริ่มวันนี้ผลจะตามมาเร็วเกินคาดบางคนตั้งใจเริ่มแบบเล็กๆแต่กลายเป็นขยายตัวอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่เดือนมีเกณฑ์ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขายจนของหมดสต็อกหรือมีออเดอร์เข้ามาเกินกำลังการผลิตและอาจมีคนเสนอตัวเข้ามาร่วมหุ้น หรือลงทุนกับคุณแบบไม่ทันตั้งตัว แต่ใช่ว่าทุกอย่างจะมาจากฟ้าอย่างเดียวคุณเองก็มีหน้าที่สำคัญในการ รักษาพลังเงิน เหล่านี้ไว้ให้นานที่สุด ในช่วงที่มีเงินไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่าลืมวางแผนใช้จ่ายอย่างมีวินัยอย่าปล่อยให้ความฟุ้งฝันความอยากได้อยากมีพาให้คุณกลับไปวนลูปเดิม จงแยกให้ออกระหว่างความสุขชั่วคราวกับความมั่นคงในระยะยาว ในช่วงปลายปีหลายคนจะมีเกณฑ์ได้รับโบนัสได้เงินพิเศษ จากการทำงานหรือแม้แต่มีผู้ใหญ่หยิบยื่นเงินสนับสนุนให้แบบไม่ต้องร้องขออาจเป็นคนในครอบครัวหรือเจ้านายที่เห็นความตั้งใจของคุณมานานและอยากตอบแทนความทุ่มเทเหล่านั้น ความพิเศษของครึ่งปีหลังนี้คือการรับทรัพย์แบบไม่คาดฝัน สิ่งที่คุณไม่คิดว่าจะได้กลับได้สิ่งที่คุณคิดว่าเสียไปแล้วกลับคืนมาคนที่หายไปกลับมาใช้หนี้หรือแม้แต่สิ่งของมีค่าที่คุณลืมไปแล้วก็กลายเป็นเงินได้อย่างไม่น่าเชื่อ อีกหนึ่งสิ่งที่เห็นได้ชัดคือ แรงดึงดูดจากจิตใจของคุณในช่วงนี้เริ่มทำงานอย่างเต็มที่ยิ่งคุณมีความคิดด้านบวกมากเท่าไหร่ยิ่งคุณมีความศรัทธาในพลังจักรวาลมากเท่าไหร่เงินก็จะยิ่งหลั่งไหลเข้ามามากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นอย่าดูถูกพลังความคิดของตัวเองจงใช้มันสร้างภาพชีวิตใหม่ๆที่คุณต้องการให้ชัดและมันจะเริ่มปรากฏในโลกความจริงแบบที่คุณอาจต้องทึ่ง บางท่านที่คิดจะเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนแนวทางชีวิตใหม่ ในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นจังหวะเหมาะเพราะดาวแห่งโชคของคุณจะหนุนในทุกการเริ่มต้นใหม่ ที่มีเป้าหมายชัดเจน คนที่คิดจะลาออกไปเปิดธุรกิจของตัวเองหรือย้ายไปทำงาน ที่ให้ผลตอบแทนมากขึ้นจะมีแรงสนับสนุนทั้งจากคนรอบข้างและฟ้าดินดวงคุณเปิดเต็มที่แล้วเหลือแค่คุณจะกล้าก้าวหรือเปล่าเท่านั้นเอง ด้านโชคลาภเชิงเสี่ยงดวงเช่นสลากกินแบ่งของรางวัลการสุ่มโชคการแข่งขันหรือการได้ทรัพย์จากทางที่ไม่เกี่ยวข้องกับรายได้ประจำมีพลังหนุนแรงเป็นพิเศษจังหวะนี้ถ้าทำด้วยจิตที่เบาไม่โลภไม่คาดหวังจนเกินไปมีโอกาสได้มากกว่าเสียและบางคนจะเจอเลขเด็ดจากความฝันสัญญาณบางอย่างหรือความบังเอิญที่เหมือนจะเล็กน้อยแต่กลับแม่นอย่างไม่น่าเชื่อ ทั้งหมดนี้จะยิ่งขยายพลังหากคุณมีสติและวางตัวให้สมดุลระหว่าง ความมั่นใจกับความไม่ประมาท ดวงคุณเปิดแล้วพลังมาแล้วประตูเงินทองเปิดแล้วแต่ถ้าคุณไม่เดินไปเปิดมือรับมันหรือเปิดใจเชื่อในโอกาสใหม่ๆมันก็อาจจะหลุดมือไปอย่างน่าเสียดาย อย่าลืมว่าดวงคือเพียงพลังงานที่สนับสนุนความสำเร็จที่แท้จริงขึ้นอยู่กับจังหวะและการลงมือทำอย่างมั่นใจและเมื่อโชคลาภเดินทางมาถึงหน้าบ้านคุณในช่วงครึ่งหลังของปีนี้อย่าเพิ่งลังเลอย่าปล่อยให้ความกลัวในอดีตมาหยุดพลังปัจจุบันเพราะนี่แหละคือช่วงกอบโกยของชีวิตคุณอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้หากคุณต้องการให้โชคลาภและพลังการเงินของคุณไหลมาอย่างต่อเนื่องอย่าลืมติดตาม เคล็ดลับเสริมดวง ที่จะกล่าวในท้ายคลิปเป็นวิธีง่ายๆที่คุณสามารถทำได้ด้วยตัวเองแต่จะเปลี่ยนพลังรอบตัวให้หนุนคุณแบบเกินคาดพร้อมดึงดูดทรัพย์เข้ามาอย่างต่อเนื่อง หากคุณเชื่อว่าคลิปนี้มีประโยชน์มีพลังมีคำที่ใช่สำหรับจิตใจของคุณในเวลานี้ขอให้คุณช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้และอย่าลืมพิมพ์ใต้คลิปว่า ข้าพเจ้าน้อมรับคำทำนาย เพื่อเป็นการประกาศสัญญาณไปยังจักรวาลว่าคุณพร้อมแล้วสำหรับความมั่งคั่งความโชคดีและพลังแห่งความเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะมาถึงในช่วงครึ่งปีหลังนี้อย่างเต็มรูปแบบ ขอให้โชคดีเงินทองไหลมาและสิ่งดีๆหลั่งไหลมาหาคุณไม่หยุดตลอดปลายปีนี้จนถึงปีหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ดวงทางด้านการงาน ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวลัคนาราศีตุลกำลังยืนอยู่บน รอยต่อของชะตาที่สำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในด้านของการงานสิ่งที่คุณรู้สึกภายในตอนนี้ ไม่ว่าจะเป็นความไม่มั่นคงความเบื่อหน่าย หรือแม้แต่ความรู้สึกว่ามันถึงเวลาที่ต้องก้าวไปอีกขั้นแล้ว แท้จริงแล้วไม่ใช่แค่ความคิดลอยๆ แต่คือสัญญาณจากจักรวาลที่เริ่มเปลี่ยนพลังของคุณเข้าสู่ช่วง เปลี่ยนถ่าย อย่างเป็นรูปธรรม เมื่อพลังจักรวาลเคลื่อนตัวดาวสำคัญหลายดวงที่มีอิทธิพลต่อตำแหน่งชื่อเสียงความมั่นคง และความสำเร็จ ได้เริ่มขยับเข้าสู่เรือนแห่งเกียรติและความยอมรับ ซึ่งสำหรับชาวตุลนี่คือการเปลี่ยนผ่านจากผู้อดทน สู่ผู้นำอย่างแท้จริง คนที่เคยอยู่เบื้องหลังมานานเคยทำงานหนักแบบไร้เสียงชื่นชม ในที่สุดก็จะเริ่มมีแสงสว่างส่อง ถึงคนที่เคยมีไอเดียดีแต่ไม่เคยมีโอกาสแสดงออกตอนนี้โอกาสนั้นกำลังเดินเข้ามาหาและคนที่เคยถูกมองข้าม จะเริ่มเป็นที่จับตาของผู้ใหญ่ ที่มีอำนาจตัดสินใจ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์จากความมานะอันยาวนานที่คุณได้สะสมไว้โดยที่คุณเองอาจไม่รู้ตัวว่าทุกหยาดเหงื่อที่คุณเทลงไปในอดีตกำลังส่งพลังย้อนกลับมาในรูปแบบของแรงสนับสนุน จากผู้หลักผู้ใหญ่ จากหัวหน้าจากลูกค้าเก่าหรือแม้แต่จากจักรวาลที่เฝ้ามองความพยายามของคุณมาตลอด โอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการได้ดูแลโปรเจกต์ใหญ่ หรือการได้รับการแต่งตั้งให้มีบทบาทสำคัญล้วนมีโอกาสเกิดขึ้นสูงในช่วงครึ่งปีหลังนี้ โดยเฉพาะในช่วงเดือนกันยายน เป็นต้นไปดวงดาวจะอยู่ในตำแหน่งที่เรียกว่า หนุนตำแหน่งเสริมอำนาจ ส่งผลให้สิ่งที่คุณทำเริ่มมีพลังส่งออกให้คนอื่นรู้สึกว่า คุณคือคนที่ใช่ สำหรับบางคนการเปลี่ยนถ่ายอาจมาในรูปแบบของการ เปลี่ยนสายงาน หรือย้ายงานไปยังสถานที่ใหม่ ที่ให้โอกาสในการเติบโตมากกว่าเดิมบางคนอาจได้ข้อเสนอจากบริษัทคู่แข่งได้รับการทาบทามหรือถูกชักชวนให้ไปร่วมงานกับองค์กรที่มีศักยภาพสูงและที่สำคัญคือให้ค่าตอบแทนมากกว่าเดิม สิ่งที่น่าจับตาคือชาวลัคนาราศีตุลในช่วงนี้จะมีพลังงานความน่าเชื่อถือ ที่พุ่งสูงมากคนรอบข้างจะเริ่มรู้สึกได้ว่าคุณ เอาจริงเอาจังและมีความเป็นมืออาชีพจนไม่ว่าจะทำอะไรก็เริ่มได้รับความไว้ใจมากขึ้น เรื่อยๆและแม้แต่คู่แข่ง ก็เริ่มต้องระวังคุณมากขึ้น เพราะคุณไม่ได้อยู่ในฐานะผู้เล่นเล็กๆอีกต่อไปแต่กลายเป็นตัวหลักที่พร้อมขึ้นแท่นตัดสินเกมได้ หากคุณมีแพลนจะสมัครงานใหม่ขอทุนหรือเสนอโปรเจกต์ใดๆให้เร่งมือในช่วงนี้เพราะพลังแห่งการผลักดัน กำลังอยู่ในจุดพีคที่สุดโอกาสที่ปกติอาจเป็นเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องที่เป็นไปได้และหลายคนจะได้รับคำตอบที่เป็นบวกอย่างไม่คาดคิด อีกหนึ่งสิ่งที่โดดเด่นมากในช่วงนี้คือแรงหนุนจากผู้ใหญ่ที่เมตตา คนที่มีอำนาจตัดสินใจคนที่คุณเคยช่วยเหลือในอดีต หรือแม้แต่คนที่เคยอยู่เฉยๆจะกลายเป็นผู้เปิดประตูให้คุณอย่างเงียบๆคำพูดของพวกเขาคำแนะนำคำสนับสนุนหรือแม้แต่ชื่อของเขาที่แนบมากับคุณจะกลายเป็นกุญแจสำคัญที่เปิดทางไปสู่ความก้าวหน้าอย่างมั่นคง ถ้าคุณเคยคิดจะเรียนรู้อะไรใหม่ลงทุนในทักษะใหม่ หรือเริ่มต้นสายงานที่แตกต่างไปจากเดิม ช่วงนี้คือช่วงเหมาะที่สุดในการปลุกศักยภาพในตัวคุณขึ้นมาอีกขั้นเพราะคุณไม่ได้เป็นคนเดิมอีกต่อไปแล้วคุณคือคนที่ผ่านการบ่มเพาะด้วยบททดสอบมามากพอและพร้อมจะก้าวไปสู่ตำแหน่งที่สูงกว่าเดิม และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดทุกอย่างนี้ไม่ได้มาด้วยโชคเพียงอย่างเดียว แต่มาจากพลังภายในของคุณที่จักรวาลเห็นและกำลังตอบแทนกลับมาอย่างชัดเจน ฟังอีกครั้งให้ลึกลงไปคุณไม่ใช่คนธรรมดาในช่วงเวลานี้คุณคือ หนึ่งในกลุ่มคนที่จักรวาลให้ความเมตตาเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกพลังของตัวเองอย่าลังเลที่จะก้าวและอย่าหยุดเชื่อว่าฉันคู่ควรกับตำแหน่งที่สูงขึ้นชีวิตที่ดีขึ้นและหน้าที่ที่มีพลังมากขึ้น ดวงคุณกำลังเปลี่ยนผ่านจากสิ่งที่คุ้นเคยไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าขอแค่คุณกล้ารับอย่าปิดโอกาสของตัวเองด้วยความกลัวอย่าคิดเล็ก ในเวลาที่ดวงใหญ่กำลังหนุนเพราะสิ่งที่คุณจะได้รับอาจไม่ใช่แค่ความก้าวหน้าแต่คือชีวิตที่คุณใฝ่ฝันไว้ทั้งหมด และถ้าเสียงในใจคุณกำลังบอกว่านี่แหละมันถึงเวลาแล้วก็อย่ารอช้า ลุยไปให้สุดเพราะครึ่งปีหลังนี้ตำแหน่งที่คุณเคยแค่มองจากไกลๆอาจกลายเป็นที่ที่คุณกำลังจะได้ยืนอยู่จริงๆดวงด้านความรัก ในช่วงครึ่งหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ชาวลัคนาราศีตุลจะสัมผัสได้ถึง พลังงานอบอุ่นบางอย่าง ที่ค่อยๆแผ่ซ่านเข้ามาในชีวิตโดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจพลังแห่งความรักความเข้าใจและความสัมพันธ์เริ่มไหลเข้ามาอย่างเป็นธรรมชาติเหมือนจักรวาลกำลังส่งคลื่นแห่งความอ่อนโยนมาแตะขอบหัวใจของคุณอย่างอ่อนละมุน ความรักในช่วงนี้จะไม่เร่งรีบไม่เร้าแรงแต่เป็นความรักที่ให้ความรู้สึกสบายใจและมั่นคงเป็นพลังของความสัมพันธ์ที่มาจากความเข้าใจไม่ใช่แค่ความหวือหวาคนที่เคยห่างเหินเริ่มกลับมาใกล้กันมากขึ้นคนที่เคยเถียงกันบ่อยเริ่มเปิดใจรับฟังกันมากขึ้นและคนที่เคยลังเลในความรู้สึกเริ่มมั่นใจในหัวใจตัวเองมากกว่าเดิม สำหรับคนมีคู่นี่คือช่วงเวลาที่คุณและคนรักจะได้กลับมานั่งพูดคุยกันด้วยความลึกซึ้งได้เห็นถึงคุณค่าของกันและกันอย่างแท้จริงบางคู่ที่ผ่านปัญหามามากมีโอกาสได้เคลียร์ใจปรับจูนและกลับมามีความสุขได้มากกว่าที่เคยเป็นมาและที่น่าดีใจยิ่งกว่านั้นคือบางคู่มีเกณฑ์ได้รับข่าวดีในเรื่องครอบครัวเช่นการมั่นหมายการแต่งงานการมีบุตร หรือการสร้างรากฐานร่วมกันในระยะยาว ข่าวดีนี้อาจมาแบบเงียบๆไม่หวือหวาแต่จะเต็มไปด้วยพลังของความมั่นคงคนรักของคุณจะกลายเป็นพลังสนับสนุนให้คุณเดินหน้าชีวิต ในด้านอื่นๆได้อย่างมั่นใจโดยเฉพาะในช่วงที่คุณกำลังเปลี่ยนแปลงด้านการงานหรือการเงินความรักจะกลายเป็นพลังใจที่คอยเสริมแรงให้คุณยืนหยัดอยู่ได้อย่างสง่างาม ส่วนคนโสดครึ่งปีหลังนี้คือช่วงเวลาทองของหัวใจเพราะดวงดาวแห่งความสัมพันธ์ เริ่มเข้ามาเคลื่อนตัวทับลัคนาของคุณส่งผลให้คุณดูน่าดึงดูด เป็นพิเศษเสน่ห์ของคุณไม่ใช่แค่รูปลักษณ์ภายนอกแต่คือพลังบางอย่างที่แผ่ออกมาจากภายใน ความมั่นใจความเป็นตัวของตัวเองและความชัดเจนในความต้องการของหัวใจ คนที่เคยอยู่คนเดียวมานานอาจเริ่มได้เจอใครบางคนที่ทำให้หัวใจเต้นแรงอีกครั้งไม่ใช่แค่ผ่านเข้ามาแต่เป็นคนที่ มีโอกาสพัฒนาไปเป็นความสัมพันธ์ระยะยาวได้จริงอาจเกิดขึ้นผ่านการงานงานอดิเรก หรือแม้แต่โซเชียลมีเดียความสัมพันธ์จะเริ่มจากความเข้าใจการคุยแบบสบายใจและค่อยๆเติบโตอย่างมั่นคง ความน่าสนใจคือรักครั้งใหม่นี้จะไม่ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยเหมือนรักเก่าๆที่เคยผ่านมาไม่ต้องวิ่งไล่ไม่ต้องเอาใจเกินตัวไม่ต้องเจ็บซ้ำๆแต่เป็นรักที่อยู่ด้วยแล้วใจนิ่งเป็นความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณกลับมาเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงและที่สำคัญคนที่เข้ามาอาจมีดวงเกื้อวงคุณส่งเสริมกันทั้งในเรื่องงานการเงินและชีวิตโดยรวม บางคนอาจได้เจอคนที่เคยห่างกันไปในอดีตแล้วกลับมาเจอกันอีกครั้งในจังหวะที่ต่างคนต่างโตขึ้นเข้าใจกันมากขึ้นและพร้อมจะให้โอกาสกันอีกครั้งอย่างมีวุฒิภาวะหรือบางคนอาจบังเอิญเจอคนที่ใช่ จากการเดินทางงานบุญงานสัมมนาหรือกิจกรรมใหม่ๆที่คุณเพิ่งเริ่มลอง สิ่งสำคัญคือคุณต้องเปิดใจอย่าปิดกั้นโอกาสทางความรักเพียงเพราะกลัวผิดหวังอีกครั้งหรือยึดติดกับภาพในอดีตเพราะครั้งนี้ จักรวาลกำลังส่งใครบางคนเข้ามาในชีวิตคุณอย่างจริงจังและเขาหรือเธอคนนี้อาจกลายเป็นคนที่จะอยู่ข้างคุณไปอีกนาน ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือยังโสดดวงแห่งความรักในครึ่งปีหลังนี้จะเป็นช่วงเวลาที่ หัวใจของคุณจะได้พักได้ฟื้นได้เติมเต็ม ความอ่อนโยนในหัวใจจะกลับมาอีกครั้งความสัมพันธ์ที่มีอยู่จะลึกซึ้งขึ้นและความรักที่เข้ามาใหม่ จะทำให้คุณเชื่ออีกครั้งว่าความรักที่ดีนั้นมีอยู่จริง และเหนือสิ่งอื่นใดความรักในช่วงเวลานี้จะทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่จำเป็นต้องพยายามจนเหนื่อยแต่แค่เป็นตัวของตัวเองก็พอ เพราะเมื่อถึงเวลาที่ถูกต้องคนที่ใช่จะเข้ามาในแบบที่คุณไม่ต้องวิ่งตามเลยแม้แต่น้อย ขอให้คุณเชื่อในพลังของหัวใจเชื่อในความอบอุ่น ที่จักรวาลมอบให้และพร้อมรับมือกับความสุขครั้งใหม่ ที่กำลังเดินเข้ามาหาคุณอย่างอ่อนโยน และมั่นคงในแบบที่คุณสมควรได้รับ ด้านสุขภาพ แม้ว่าคุณจะกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่ดวงการเงินการงาน และความรักต่างก็พุ่งแรงอย่างต่อเนื่อง แต่ในขณะเดียวกันจักรวาลก็ส่งสัญญาณบางอย่างเพื่อเตือนให้ชาวลัคนาราศีตุล หันกลับมาใส่ใจสุขภาพของตัวเองให้มากขึ้น เพราะพลังงานของคุณในช่วงครึ่งปีหลังจะถูกใช้ไปกับเรื่องภายนอกเยอะมาก ทั้งการตัดสินใจการเดินทางการรับผิดชอบงานและการบริหารจัดการสิ่งต่างๆที่เข้ามาพร้อมกัน สุขภาพโดยรวมของคุณถือว่าแข็งแรงขึ้นกว่าช่วงต้นปี โดยเฉพาะถ้าคุณเริ่มหันมาดูแลตัวเองตั้งแต่ต้นปีมาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการพักผ่อน การออกกำลังกาย หรือการควบคุมอาหารแต่สิ่งที่ต้องระวังคือพลังชีวิตที่ใช้งานหนักเกินไปโดยไม่รู้ตัว โดยเฉพาะในกลุ่มคนที่แบกรับความคาดหวังของคนรอบตัวหรือทำงานเกินลิมิตของร่างกายอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้คืออาการล้าเรื้อรังที่ไม่ได้ป่วยทันทีแต่ค่อยๆสะสม เช่น อ่อนเพลียโดยไม่มีสาเหตุ ปวดหัวปวดหลังคอบ่าไหล่จากการนั่งทำงานนาน ระบบย่อยอาหารไม่ดีจากการกินไม่เป็นเวลา การนอนหลับไม่สนิทพักผ่อนไม่เพียงพอ ซึ่งอาการเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อพลังงานทางใจ อย่างมากถ้าคุณปล่อยให้สะสมต่อเนื่องโดยไม่จัดการให้ดี อีกหนึ่งจุดที่ควรระวังคือสุขภาพจิตและความเครียดที่ซ่อนอยู่ลึกๆ เพราะแม้ภายนอกคุณจะดูเข้มแข็งรับมือทุกอย่างได้ดีแต่ข้างในอาจเริ่มรู้สึกเหนื่อยล้าและต้องการพักโดยไม่รู้ตัวคำแนะนำคือให้คุณหมั่น อยู่กับตัวเอง อย่างสงบให้มากขึ้นไม่ว่าจะด้วยการนั่งสมาธิฟังเสียงธรรมชาติ อ่านหนังสือหรือเดินช้าๆอยู่ในสวนสาธารณะให้พลังของธรรมชาติ ช่วยปลดปล่อยความเครียดออกไปอย่างอ่อนโยน สำหรับบางคนช่วงนี้อาจเริ่มรู้สึกอยากปรับพฤติกรรมสุขภาพเช่นเลิกดื่มเลิกกินของมันของหวานหันมาดูแลรูปร่าง หรือเริ่มออกกำลังกายเป็นกิจวัตรและนั่นคือ จังหวะที่ดี ที่จักรวาลกำลังสนับสนุนให้คุณเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างจริงจังถ้าคุณลงมือในตอนนี้ร่างกายของคุณจะตอบสนองได้ดีเกินคาดและจะทำให้คุณแข็งแรงทั้งกายใจในระยะยาว คนที่มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร ภูมิแพ้หรือกระดูกข้อต่อควรไปพบแพทย์ หรือเช็คสุขภาพประจำปีในช่วงปลายไตรมาสที่สามของปีเพราะเป็นช่วงที่สัญญาณบางอย่างอาจปรากฏล่วงหน้า และสามารถป้องกันได้ถ้าคุณใส่ใจทันเวลา ส่วนในด้านพลังชีวิตโดยรวมถือว่าคุณมีภูมิคุ้มกันจิตใจที่แข็งแรงมากขึ้นกว่าเดิม เพราะความรักความมั่นคงทางการเงินและแรงสนับสนุนจากคนรอบข้างกำลังหล่อเลี้ยงใจคุณให้มั่นคงไม่หวั่นไหว และมีกำลังใจในการใช้ชีวิตซึ่งจะส่งผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกันและการฟื้นตัวของร่างกายอย่างชัดเจน หากคุณมีโอกาสเดินทางท่องเที่ยวในช่วงปลายปีหรือไปยังสถานที่ที่มีธรรมชาติอยู่รายล้อมเช่นภูเขาน้ำตกทะเลหรือวัดวาอารามควรใช้โอกาสนั้นพักฟื้นพลังทั้งกายและใจเพราะนั่นคือช่วงเวลาที่คุณจะได้ รีเซ็ตพลังงานภายใน และกลับมาแข็งแรงกว่าที่เคยเป็น กล่าวโดยสรุปสุขภาพของชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งหลังของปีนี้อยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสพัฒนาให้แข็งแรงขึ้นกว่าเดิมแต่ต้องระวังเรื่องการใช้พลังงานเกินขอบเขต เพราะแม้ดวงจะดีทุกด้านแต่ถ้าร่างกายอ่อนล้าใจเหนื่อยล้าก็อาจกลายเป็นจุดสะดุดของชีวิตได้โดยไม่รู้ตัว ดังนั้นขอให้คุณหมั่นดูแลสุขภาพอย่างสมดุลทั้งกายและใจใช้เวลาพักผ่อน ยังมีคุณภาพ และไม่ลืมใส่ใจตัวเองในทุกๆวันเพราะความสำเร็จทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นจะยิ่งยั่งยืนขึ้นไปอีก ถ้าคุณมีสุขภาพที่แข็งแรงรองรับมันอย่างเต็มที่ เคล็ดลับการเสริมดวง หนึ่ง ทำบุญเสริมดวงด้วยการแบ่งปันในรูปแบบที่เรียบง่าย เพราะดวงคุณอยู่ในจังหวะรับทรัพย์รับพลังจากจักรวาลการทำบุญแบบ ส่งต่อความอุดมสมบูรณ์ จะยิ่งหนุนพลังดวงให้มั่นคงยิ่งขึ้น เช่น ทำบุญด้วยน้ำดื่มสะอาดหรือของกินถวายพระแจกผู้ยากไร้ ร่วมบริจาคอาหารหรือเวชภัณฑ์ให้โรงพยาบาลสถานสงเคราะห์ ปล่อยปลาปล่อยชีวิตสัตว์น้ำแนะนำปล่อยในวันเกิดของตน ทำบุญด้วยใจที่อ่อนโยนจะส่งผลดีต่อพลังงานรักการเงินและสุขภาพไปพร้อมกัน สอง เสริมดวงการงานและการพูดด้วยการให้คำอวยพรกับคนอื่นบ่อย ฮ่าฮ่า ทุกครั้งที่คุณพูดดีอวยพรให้ผู้อื่นจากใจจริงพลังคำพูดของคุณจะย้อนกลับมาส่งเสริมดวงตัวเองอย่างมหาศาลโดยเฉพาะช่วงเช้าให้เริ่มต้นวันด้วยคำพูดสร้างแรงบันดาลใจ เช่น วันนี้จะเป็นวันที่ดีสำหรับฉันและทุกคนที่ฉันพบ ฉันพร้อมเปิดรับความมั่งคั่งความรักและโอกาสดีๆที่จักรวาลส่งมา การฝึกพูดดีทำให้พลังคำของคุณกลายเป็นมนต์เรียกโชคที่แท้จริง สาม บูชา พระพุทธรูปปางเปิดโลก หรือพระศิวลีเพื่อหนุนโชคลาภและการค้าขาย พระพุทธรูปปางเปิดโลกจะช่วยเปิดพลังแห่งโอกาสใหม่ๆ ขจัดอุปสรรคที่เคยปิดกั้นส่วนพระศิวลีจะเสริมดวงทางด้านโชคลาภการเงินและการเดินทางให้ราบรื่น หากบูชาพระไว้ที่บ้านให้หมั่นกราบสวดมนต์ขอพรพร้อมระลึกถึงบุญบารมีของตัวเองจะเป็นแรงเสริมชั้นเยี่ยมให้ดวงพุ่งแบบไม่หยุด สี่ สร้างความสมดุลของชีวิต ด้วยกิจกรรมที่หล่อเลี้ยงใจ พลังดวงของชาวตุลสัมพันธ์กับความงามความสงบ และดุลยภาพ หากคุณใช้ชีวิตแบบสุดโต่งเกินไปเช่นทำแต่งานแต่ไม่พัก ใส่ใจแต่คนอื่นแต่ละเลยตัวเองดวงจะเริ่มแกว่ง ให้คุณหาเวลาอยู่กับศิลปะดนตรีหนังสือกลิ่นหอมหรือกิจกรรมที่คุณรัก ให้เวลากับตัวเองในการเติมเต็มใจพลังภายในจะกลับมาสมดุลและนั่นจะเป็นเหมือนแม่เหล็กเรียกสิ่งดีๆเข้ามาไม่หยุด สรุป ชาวลัคนาราศีตุลในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ดวงกำลังพุ่งอย่างเต็มที่ทั้งการเงินการงานความรักและสุขภาพหากคุณเสริมดวงตามเคล็ดลับเหล่านี้ด้วยความตั้งใจจะเหมือนเปิดประตูเพิ่มพลังให้อีกหลายเท่าส่งผลให้ดวงดีต่อเนื่องยาวนาน สุดท้ายนี้ขออวยพรให้กับชาวลัคนาราศีตุล จงพบกับความสำเร็จที่จับต้องได้ จงก้าวผ่านทุกอุปสรรคอย่างสง่างาม ขอให้พลังแห่งจักรวาลเปิดทางให้คุณ เจอแต่ผู้คนที่รักและสนับสนุนคุณอย่างจริงใจ ขอให้ความมั่นคงทางการเงินไหลมาไม่ขาดสาย งานที่ทำจงเติบโตก้าวหน้าได้ผลตอบแทนคุ้มค่า ความรักจงอุ่นลึกซึ้งและเป็นพลังใจให้กันและกัน สุขภาพจงแข็งแรงทั้งกายและใจไม่โรคภัยกล้ำกลาย และขอให้ทุกคำอธิษฐานของคุณ กลายเป็นความจริงในเวลาที่เหมาะสมที่สุด ไม่ว่าคุณจะอยู่ตรงไหนของชีวิต ขอให้ทุกย่างก้าวของคุณในช่วงครึ่งปีหลังนี้ เต็มไปด้วยแสงแห่งปาฏิหาริย์ และความเมตตาจากฟ้า ที่ทำให้คุณ รุ่งเรืองเฮงและสมหวังในแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ขอให้โชคดีทุกลมหายใจ ขอให้ดวงคุณพุ่งแรงไม่หยุด และขอให้ชีวิตของคุณเปล่งประกายในแบบที่คุณคู่ควร สาธุ